กับผมวาโย อัศวรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับ จากนี้ไป 20 นาทีครับท่านประธานครับ ผมขออนุญาตอภิปรายงบประมาณ 2565 ครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับสาธารณสุขเน้นๆเลยนะครับ ขอสไลด์ขึ้นเลยครับ งบประมาณสาธารณสุขเนี่ยนะครับ สไลด์ถัดไปครับ งบประมาณสาธารณสุขเนี่ยนะครับท่านประธาน ไม่ใช่แค่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียว มันมีอยู่ที่อื่นด้วย รวมๆแล้วทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ประมาณ 300,000 ล้านบาท 300,000 ล้านบาทเนี่ยคิดเป็นประมาณนะครับ 10% ของงบประมาณทั้งหมด เพราะว่างบประมาณทั้งหมดมันอยู่ที่ประมาณ 3.1 ล้านล้านนะครับ 300,000 ก็ประมาณสัก40ก็ประมาณสัก 10% นะครับ จริงๆตามตารางเนี่ยในที่สำนักงบทำมาให้เราเนี่ยนะครับก็คือ 9.9% นะผมปัดประมาณ 10% มีความจำเป็นครับท่านประธานว่าการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยมันก็คือการบริหารจัดการทรัพยากรชนิดหนึ่ง ซึ่งทรัพยากรเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นพันธกิจเป้าหมายหลักของรัฐบาลนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเลือกมานะครับในภาวะแบบนี้เนี่ยไปใช้กับงบยามเนี่ยนะครับถึง 12.6% แต่งบที่เอามาใช้รักษาคนเนี่ยที่กำลังตายกันอยู่เนี่ยใช้ไปแค่ 10% ท่านประธานครับ ปีนี้เนี่ยงบประมาณของเราลดจากปีที่แล้วถูกต้องไหมฮะ ปีที่แล้วเนี่ย 3.3 ล้านล้านบาท ปีนี้ 3.1 ครับ ลดลงมานิดหนึ่งนะครับ ประมาณ 180,000 ล้านบาทนะครับ ตีถั่วๆประมาณสัก 200,000 ล้าน ท่านประธานครับ คอลัมน์นะครับ สดมทางขวามือสุดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คืองบประมาณที่ลดลง ดูตรงช่องสุดท้ายครับ ที่ผมทำไฮไลท์ตัวสามเหลี่ยมฐานบนเนี่ยครับ แปลว่าประชาชนเป็นใหญ่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะ เขียนว่าทั้งหมดเนี่ย งบประมาณมันลดลงประมาณสัก 5.7% ครับท่านประธาน 5.7% เนี่ยนะครับ ท่านประธานดูกระทรวงสาธารณสุขลดเท่าไหร่ครับ คนอื่นเขาลดประมาณ 5.7 นะครับ สาธารณสุขครับโดนลดไป 10.8% ในภาวะแบบนี้ ใครจะมาบอกว่าภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการบริหารประเทศไม่ใช่ทั้งหมด เรามีความจำเป็นต้องเดินตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่ถูกวางเอาไว้ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีวิกฤตการณ์ โดยที่ไม่สนอะไรเลย ว่าตอนนี้ภาวะความเจ็บป่วยมันเป็นเข้ามาเป็นยังไง แล้วท่านประธานดูนะฮะ งบสาธารณสุขเนี่ยถูกตัดลงไป 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่งบการป้องกันประเทศถูกตัดลงไปฮะ 4.9% งบในการรักษาความสงบภายในถูกตัดไป 7.2% ทำไมสาธารณสุข ทำไมแพทย์และพยาบาล ทำไมเวชภัณฑ์และวัคซีนของประชาชนถึงถูกตัดมากกว่างบความมั่นคงทางกายภาพ การจัดสรรทรัพยากรแบบนี้ครับท่านประธานครับใช้ไม่ได้ สไลด์ถัดไปครับ ผมมีความจำเป็นครับท่านประธานครับ ที่จะต้องเทียบกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงกลาโหม ผมไม่ได้มีความจงเกลียดจงชังอะไรกับกระทรวงกลาโหมเลย แต่ ด้วยเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนเราต้องยอมรับครับว่า ภาวะแบบนี้ กระทรวงที่จะต้องเป็นพระเอก กระทรวงที่จะต้องได้รับงบประมาณอย่างเต็มที่ในการแก้ไขภาวะวิกฤตของชาตินี้คือกระทรวงสาธารณสุข เป็นสำคัญที่สุด กระทรวงที่มีความสำคัญครับแต่อาจจะมีความสำคัญในช่วงนี้น้อยที่สุดก็คือกระทรวงกลาโหมครับ ท่านประธานดูงบประมาณครับ งบประมาณที่เกี่ยวกับสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยนะครับ 300,000 ล้าน อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย 153,000 ล้าน แต่ท่านประธานดูงบของกระทรวงกลาโหมครับ 203,000 ล้าน ก็ยังเยอะกว่า มันเป็นไปได้ยังไงครับ งบการเงินการคลังเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนไม่ต่ำกว่า20%ถูกต้องไหมครับท่านประธานครับตามกฎหมาย งบการลงทุนครับท่านประธานดู งบการลงทุนในกระทรวงสาธารณสุขครับขวาบนครับที่ผมดาวไว้สีส้ม งบลงทุนเนี่ยจาก 153,000 ล้าน เป็นรายจ่ายประจำไป 136,000 นะฮะ งบลงทุน 17,000 17,000 นะครับทดตัวเลขนี้ไว้นะครับแล้วลงมาดูข้างล่าง งบลงทุนของกระทรวงกลาโหมครับ 52,000 ผมถามว่าณวิกฤตการณ์แบบนี้ในภาวะตอนนี้ เราควรจะลงทุนกับสาธารณสุขหรือลงทุนกับทหาร สไลด์ถัดไปครับ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับท่านประธานครับเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่ได้รับเงินเยอะที่สุด กระทรวงสาธารณสุขเมื่อสักครู่นะครับทดไว้เท่าไหร่ครับประมาณ 150,000 ล้านถูกต้องไหมครับ สำนักปลัดเนี่ยได้ไป 118,000 ล้าน ก็คือเยอะที่สุด มีส่วนที่ต้องใช้จ่ายเยอะแยะครับงบบุคลากรเนี่ยก็ฟิกซ์ไปแล้วประมาณ 100,000 ล้านบาท เหลือจะเอามาทำมาลงทุนอะไรได้ไม่เยอะมากเมื่อกี้มีทั้งหมด 17,000 ท่านประธานดูครับดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์มีนะครับแผนยุทธศาสตร์ในเรื่องของการเสริมสร้างให้คนมีสุขภาวะที่ดีเนี่ยงบตรงนี้ลงไปเยอะที่สุดก็คือ 14,000 เดี๋ยวเราค่อยๆลงไปดูครับท่านประธานครับว่ามันเป็นยังไงสไลด์ถัดไปครับ ในตรง 14,000 ตรงนี้เนี่ยครับในแผนงานยุทธศาสตร์เพื่อเสริมสร้างให้คนมีสุขภาวะที่ดีเนี่ย มีทั้งหมด7โครงการครับท่านประธานครับ ผมไฮไลท์ไว้โครงการที่3 5แล้วก็7โครงการที่5นี่ได้เยอะสุดประมาณหมื่นล้านนะครับ คือโครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพดีครับท่านประธานครับ แล้วท่านประธานดูนะฮะโครงการที่7ครับ โครงการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โครงการป้องกันแก้ไขปัญหาโควิดครับท่านประธานครับมีเพิ่มมาปีนี้ผมเห็นแล้วผมดีใจมากเนื้อเต้น แต่พอมองไปที่สดมขวามือสุดครับท่านประธานครับได้งบประมาณไปทั้งสิ้น 8,400,000 บาท มันเป็นแบบนี้ครับท่านประธานครับ สไลด์ถัดไปครับ เรามาดูที่โครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพก่อนครับท่านประธานหมื่นล้าน เอาไปทำอะไรมั่งฮะ ส่วนใหญ่เลยครับคืองบลงทุนเลยเต็มๆครับหมื่นล้านนะครับ คืออะไรครับคือค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านครับคือซื้อของกับก่อสร้าง เอาไปดูฮะว่าทำอะไรสไลด์ถัดไปครับ ซื้อของ 1,800 ล้านครับ มารายการแรกคือครุภัณฑ์ที่มีราคาต่อหน่วยต่ำกว่า1ล้านบาท934 รายการนะครับรวมไปประมาณ460ล้านบาทจาก 1,800 ล้านบาทนะครับ เยอะ เขียนมาแค่นี้ครับบรรทัดเดียว ไม่มีรายละเอียด เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งเป็นกรรมาธิการงบประมาณแผ่นดินนะครับของปี 2565เนี่ยครับผมขอรายละเอียดตรงนี้ล่วงหน้าไว้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมนั่งไล่ดูรายการต่อไปครับท่านประธานครับในส่วนที่เกิน1ล้าน มีทั้งสิ้น558รายการผมนั่งไล่ดูทั้งหมด ใช้งบประมาณทั้งหมด เกือบ 1,400 ล้านนะครับ ตรงนี้นะครับมีถามว่าจำเป็นไหมฮะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังครับตัวมันเล็ก มีเครื่องอัลตราซาวด์ครับมีเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ครับมีเครื่องตรวจ NST ฮะตัวตรวจหัวใจตอนไปวิ่งสายพานครับมีเครื่องสแกนช่องปาก3มิติครับมีเครื่องสลายนิ่วครับถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับ แต่ท่านประธานดูนะฮะว่าซ้ายล่างครับ ระยะเวลาในการดำเนินการของโครงการนี้คือ11ปี ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2570 ครับ ตั้งมาตั้งแต่ยุคคสช. วงเงินทั้งสิ้น 77,000 ล้านไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ ดีครับแต่มันเป็นในภาวะปกติครับ ถ้าเราตั้งโครงการเอาไว้ 11 ปีว่าเราจะซื้ออะไรบ้างในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ แต่มันเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมา ในรายการทั้งหมดเนี่ย ไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวกับโควิดเลย สไลด์ถัดไปครับ มีตั้งโครงการเพิ่มขึ้นมาให้ผมครับโครงการที่7ครับโครงการโควิดได้เงินไปทั้งสิ้นเท่าไหร่ฮะ8.4 ล้าน สไลด์ถัดไปครับ8 ล้าน 4ตั้งโครงการเมื่อกี้ฮะ ตั้งไว้11ปี โครงการโควิดตั้งเอาไว้กี่ปีครับ ปีเดียว หมายความว่าฮะ หมายความว่าท่านคิดว่า โควิดเนี่ยมันจะจบภายในปี 2565 และไม่ต้องทำอะไรต่ออีกแล้วเหรอครับ ท่านประเมินไว้อย่างนั้นจริงๆเหรอ นอกจากท่านยังประเมินไว้สั้นเกินไปท่านยังให้งบประมาณไว้น้อยเกินไปด้วย สไลด์ถัดไปครับ และผมยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่ครับท่านประธานว่าการประเมินผลของโครงการเนี่ย evaluation เนี่ย มันใช้แบบนี้ได้เหรอครับ ประเมินผลเชิงคุณภาพครับโอเคนะครับระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนครับทั้งหมด12แผนเดือนละแผนว่างั้นเถอะ ท่านประเมินความสำเร็จของโครงการนี้โดยที่ว่ามีแผนงานออกมาแต่ท่านไม่ได้สนใจเลยว่าแผนงานที่ท่านทำออกมานั้นมันสำเร็จในเชิงปริมาณอย่างไร สมมุตินะฮะ ทำแผนว่าจะไปกินชาบู อย่างนี้ก็ได้เหรอฮะ สไลด์ถัดไปครับ โครงการต่อไปครับโครงการที่3ครับอันนี้เป็นโครงการในพระราชดำริครับ 1,200 กว่าล้าน ตั้งมาในยุคคสช.เหมือนกันพร้อมกันเลยฮะ11 ปี 2560 ถึง 2570 งบประมาณทั้งสิ้นเกือบ 6,000 ล้าน สไลด์ถัดไปครับ คล้ายๆกับโครงการพัฒนาระบบสุขภาพเมื่อสักครู่นะครับ ถามว่า มีความจำเป็นไหมมี ในภาวะปกติเนี่ยน่าทำเป็นอย่างยิ่ง แต่ผมนั่งไล่ไปฮะเมื่อสักครู่เนี่ยของในส่วน558รายการเมื่อสักครู่ยังมีความหลากหลาย ผมมานั่งไล่ดูตรงนี้ครับท่านประธานครับ หลายร้อยรายการ มีอะไรซ้ำๆให้ผมรู้สึกขัดตาอยู่พอสมควร กล้องถ่ายภาพจอประสาทตาดิจิตอลครับปาไปประมาณ50เครื่อง สไลด์ถัดไปครับ เต็มไปหมดครับ แต่อยู่คนละที่ผมก็ต้องนั่งพยายามนั่งคุยนั่งหาตัดแปะมา เจออะไรประหลาดอยู่50เครื่องนี้นะครับลงไปที่จังหวัดเลย10เครื่อง มหาสารคาม 8-9 เครื่อง นะครับนครปฐมประมาณ 6-7 เครื่อง ถามว่าการกระจายเหล่านี้เนี่ยมันเหมาะสม แล้วเหรอครับ มหาสารคามมีอะไรอะครับจังหวัดเลยมีอะไรเหรอครับ และเครื่องมือพวกนี้นะครับเป็นเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตาที่จะต้องขยายม่านตาก่อนด้วย ทำไมผมถึงทราบเพราะเครื่องนี้เครื่องละ 1.2 ล้าน ผมเจออยู่รายการหนึ่งเป็นรายการเนี้ยแต่เขียน 1.3 ล้านแล้ววงเล็บว่า non mydriatic ก็คือว่าไม่ต้องขยายม่านตาตัวนั้น 1.3 ล้านครับเพิ่ม100,000แต่อันนี้ต้องขยาย ผมโทรไปปรึกษาอาจารย์ครับจักษุแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจอประสาทตานะครับที่อยู่ในสมาคมอยู่ในราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยด้วยถามว่าอาจารย์ครับอันนี้มันเอาไว้ทำอะไร ท่านตอบผมว่าเอาไว้สำหรับสกรีน คัดกรองภาวะเบาหวานขึ้นตาโอ้จำเป็นครับท่านประธานครับจำเป็น แต่ถามว่าพวกนี้ต้องใช้ทรัพยากรต้องใช้จักษุแพทย์ต้องใช้คนอ่านต้องใช้ความร่วมมือในระดับเจ้าหน้าที่เนี่ยแล้วคุณหมอเนี่ยพยาบาลเนี่ยเท่าไหร่ ราชวิทยาลัยควรจะต้องทราบเรื่อง โอเคถ้าราชวิทยาลัยเขาทราบเรื่องแล้วเขาบอกอ๋อหมอวโยรู้เรื่องแล้วอันนี้เขาเตรียมกันไว้แล้วมีอะไรเงี้ยโอ้ยผมโอเค ผมติดต่อไปครับที่ประธานราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย ท่านบอกท่านไม่รู้เรื่องเลย ท่านยังบอกผมว่าดีเนาะเนี่ยประเทศเรารวยนะ ซื้อทีแจก50เครื่อง สไลด์ถัดไปครับ ปีนี้ครับ ปีที่แล้วเนี่ยผมเห็นว่างบกัญชานี่เยอะเลยนะครับท่านประธานมีวิสัยทัศน์ครับ แล้วผมได้แสดงความเห็นไปปีที่แล้วว่า น่าจะต้องมีการปรับลดหน่อยนะครับเพื่อที่ให้มันเข้ากับวิกฤตการณ์โควิด ปีนี้ผมดีใจครับท่านประธานครับมีการปรับลดลำดับความสำคัญไปนะครับ โครงการที่5ครับท่านประธานดูครับโครงการเพิ่มศักยภาพห้องปฏิบัติการเพื่อรองรับโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำครับ ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับเราทราบนะว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเอาทำอะไรเมื่อกี้สสพี่แบทก็มีพูดไปนะครับท่านพระดอนเนาะนะครับว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเป็นคนที่รับเข้ามาตรวจ RT-PCR ตรวจโควิดนี่แหละนะครับ นี่มีงบนะครับมีงบทำห้องแลบเพิ่มครับเท่าไหร่ครับ16ล้าน สไลด์ถัดไปครับ อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับโควิดผมอาจจะคิดไปเองเลยไล่ต่อไปดูในโครงการว่าเฮ้ยวัตถุประสงค์เขาเอามาทำโควิดจริงป่ะ จริงครับ วัตถุประสงค์เนี่ยฮะเห็นไหมเพื่อรองรับและเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครับและวิธีการมาตรฐานตรวจด้วยวิธีการมาตรฐาน real time นะครับ RT-PCR ใช่เลยครับท่านประธานครับ งบลงทุนทั้งหมดนะครับ5ปีครับท่านตั้งเรื่องนี้ไว้5ปี ปี65ถึง69ครับ งบทั้งสิ้นนะครับ68ล้านโอ้โหเยี่ยมยอด แต่ท่านให้ปีแรกนะครับ16ล้าน ผมถามว่า ท่านจะให้เสร็จ ปี69เหรอครับ ท่านไม่รีบใช้เหรอครับ สไลด์ถัดไปครับ โครงการที่3เมื่อสักครู่นะครับที่ 1,200 กว่าล้านนะครับ มีอีกโครงการหนึ่งครับ ที่เป็นเรื่องของการควบคุมโรคนะครับในกรมควบคุมโรคครับท่านประธานครับ กรมควบคุมโรคเนี่ยเขาก็ใส่ใจในเรื่องการควบคุมโรคในเรือนจำด้วย โครงการนี้ปีที่แล้วก็มีครับท่านประธาน คือโครงการราชทัณฑ์ปันสุขครับสไลด์ถัดไปครับ นี่ทำ10 ปีนะครับตั้งแต่ปี 61 งบทั้งหมด52 ล้านครับในส่วนนี้ในของราชทัณฑ์นะครับแต่มีเรื่องของพิษสุนัขบ้าโรคพยาธิใบไม้ในตับมีอะไรมากมาย ให้ เกี่ยวกับเรื่องราชทัณฑ์เนี่ยจริงๆนะฮะ24 ล้านเท่านั้นเอง สไลด์ถัดไปครับ และมันก็สะท้อนออกมาเป็นภาพนี้และเราก็เห็นกันไปแล้วว่า ในราชทัณฑ์เนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยทะลุ 25,000 รายไปแล้ว กินไปประมาณ1 ใน 4 ของผู้ติดเชื้อทั้งหมด นี่คือราชทัณฑ์ปันสุขจริงๆเลยครับท่านไม่เรียนรู้ จากปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมาแก้ไขปรับปรุงใน งบปีถัดไปเลยเลยครับ สไลด์ถัดไปครับ อันนี้ผมไม่เคยเจอเลย การประเมินครับ การประเมินเชิงปริมาณเนี่ยเราทราบกันดีการประเมินเชิงคุณภาพเนี่ยเราพอทราบกันดี ท่านประเมินโครงการนี้ด้วยเชิงเวลา ร้อยละของโครงการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคตามแนวทางพระราชดำริและเฉลิมพระเกียรติดำเนินการแล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าท่านไปยืนยาม100ชั่วโมงท่านเอาแค่ 95% นะ ท่านยืนได้ครบ95ชั่วโมงเนี่ยถือว่าสำเร็จแล้ว โดยที่ท่านไม่ได้ดูว่าท่านสามารถลดจำนวนการติดเชื้อหรือทำสัดส่วน ว่า ผู้ที่อยู่ในราชทัณฑ์เนี่ยสัดส่วนการติดเชื้อเนี่ยน้อยกว่า คนที่อยู่ข้างนอกเท่าไหร่ ไม่มี ประเมินกันแบบนี้ สไลด์ถัดไปครับ อันนี้ไม่พูดก็ไม่ได้ปีที่แล้วผมก็พูดสถาบันวัคซีนแห่งชาติครับจัดตั้งขึ้นตามพรบความมั่นคงทางด้านวัคซีนครับตั้งมาในยุคคสช.เหมือนกันผมเคยชื่นชมไปแล้วว่าโอ้โหมาก่อนการมีวิสัยทัศน์เหลือเกิน ตอนแรกๆงบเยอะครับ ปีก่อนนู้นครับมีงบอยู่ประมาณ40กว่าล้านครับปี63ปี64หันไปประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือ23ล้านครับปี65หันเขาอีกครับเหลือ22ล้านครับผมถามว่าเหลือให้เขาทำอะไรครับ สไลด์ถัดไปครับ สถาบันวัคซีนครับ ได้งบมาแค่นี้ครับ แล้วท่านดูนะครับผลสัมฤทธิ์เขาคืออะไรครับตัวชี้วัดครับที่ผมไฮไลท์ไว้ จำนวนวัคซีนที่ใช้ตอบโต้ภาวะระบาดมีเพียงพอในสถานการณ์ฉุกเฉินครับ1ชนิด ปี64ขอ1ชนิดปี65ขอ1ชนิดครับ ตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งครับชนิดวัคซีนที่ผลิตได้เองภายในประเทศครับ1ชนิด ท่านพูดชื่อยี่ห้อมาเลยก็ได้ครับแบบนี้ สไลด์ถัดไปครับ กรมสุขภาพจิตครับ ค่าใช้จ่ายในการลดช่องว่างเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะฆ่าตัวตายครับในภาวะ New Normal ครับเรื่องโควิดครับมีคนเป็นซึมเศร้าเยอะครับมีคนฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นเยอะครับ ข้างล่างสุดครับค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูจิตใจหลังภาวะวิกฤตในสถานการณ์โควิดครับ สำคัญมากๆเลยครับความรู้สึกของประชาชน ท่านจัดสรรงบไปทั้งหมดนะครับ2โครงการนี้11ล้านให้กรมสุขภาพจิตครับ สไลด์ถัดไปครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นธรรมครับงบของเกี่ยวกับสาธารณสุขทั้งหมดมันประมาณ 300,000 ล้านเมื่อกี้อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขไปประมาณ 150,000 กว่าล้านนะครับ ก็มีอยู่ในกองทุนสปสช.อีกอันหนึ่งงบบัตรทองนั่นเองนะครับประมาณ 140,000 ล้านนะครับถามว่า ปีที่แล้วครับช่องซ้ายนะครับ 142,000 ล้านปีนี้เหลือ 140,000 ล้านโอเคเข้าใจครับงบประมาณท่านน้อยลงเมื่อกี้ท่านตัดไป แต่งบรายหัวเนี่ยนะครับของปีที่แล้วเนี่ยท่านจัดสรรเอาไว้เนี่ยจริงๆเนี่ยที่ลงไปที่ประชาชนคือ 120,000 ล้าน ปีนี้ท่านตัดลงไปเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับไม่ใช่แค่ 5% 10% ท่านลดลงไปเหลือแค่ประมาณ 104,000 ล้านเท่านั้น แล้วท่านก็ตั้งโครงการข้างล่างขึ้นมาครับอันที่10ครับคือเรื่องของการบริการสาธารณสุขที่เกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิดเนี่ยนะครับท่านตั้งเพิ่มขึ้นมาอีก825ล้าน ท่านลองกลับขึ้นไปบวกครับ ยังไม่เท่างบของปีที่แล้วเลยคือจริงๆท่านไม่ได้จัดมาเพิ่ม ท่านก็ไปเฉือนไอ้เนื้อข้างบนเนี่ยเอาลงมาข้างล่าง แล้วรวมกันก็ยังน้อยกว่าข้างไอ้ด้านซ้ายมือ สไลด์ถัดไปครับแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เอามาจัดสรรกันในภาวะแบบนี้ เดี๋ยวผมขอไปเร็วๆนะครับผมหมดเวลา20นาทีแล้ว กองทัพครับ กองทัพอากาศครับก็ยังมีงบผูกพันอยู่ครับ งบผูกพันนะครับ22รายการครับที่ซื้อต่อเนื่องแล้วบอกว่า ไม่ได้คุยไม่ได้เลื่อนไม่ได้ 8,000 กว่าล้านครับสไลด์ถัดไปครับ กองทัพเรือครับ ใน11โครงการตามมาตรา41เนี่ยต้องมีการซุกซ่อนเรื่องของเรือดำน้ำอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าไม่มีรายละเอียดเดี๋ยวเข้าไปนั่งเป็นกรรมาธิการงบประมาณเดี๋ยวเรามาดูกัน ท่านก็ยังผูกไปอีกเกือบ 5,000 ล้าน แล้วท่านก็จะตั้งสร้างโครงการใหม่ขึ้นมาคืออะไรก็ไม่รู้นะครับข้างล่างอีกหนึ่งโครงการเนี่ยนะครับ820 ล้านเท่ากับงบโควิดเมื่อกี้เลย สไลด์ถัดไปครับ กองทัพบกครับผูกพัน24โครงการครับเกือบหมื่นล้าน ท่านจะขอผูกพันเพิ่มอีก4โครงการครับเกือบ900ล้าน สไลด์ถัดไปครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดครับผมยังไม่เจองบเพื่อวัคซีนเลย งบเพื่อวัคซีนเนี่ยท่านจะมองแค่เข็ม2ก็ไม่ได้ ชาวโลกเข้าไปเข็ม3เข็ม4แล้ว ท่านไม่คิดว่าท่านจะต้องบูสต์เพิ่มเหรอครับ ท่านจะบอกว่าเอ้ยงบไปอยู่ในงบกลางเดี๋ยวท่านเอางบกลางไปใช้ท่านจะเอางบเงินกู้มาใช้ผมถามว่าในภาวะแบบนี้ในปีก่อน งบมันผ่านมาแล้ววิกฤตค่อยเกิดท่านไปกู้เงินเพื่อมาใช้เข้าใจ ปีนี้วิกฤตเกิดก่อนเกิดแล้ว เรากำลังทำงบประมาณอยู่แต่ท่านทำแต่เอาที่ข้าราชการเขาส่งขึ้นมาเป็นงานรูทีน แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวไอ้ภาวะวิกฤตเนี่ยเดี๋ยวไปกู้เอา ถ้าแบบนี้ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ครับเอาข้าราชการขึ้นมาบริหารให้หมดเลย ที่ควรทำไม่ทำครับทำไม่พอที่ยังไม่จำเป็นต้องทำเนี่ย ก็ยังดันทุลังทำ ไม่ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์เลยครับท่านประธานครับ อาวุธเนี่ยนะครับที่ดี อาจจะเป็นอาวุธที่มีก็ได้นะครับ ด้วยเหตุผลอย่างนี้นะครับท่านประธานครับผมจึงไม่สามารถที่จะลงมติเพื่อเห็นชอบกับพรบ งบประมาณ 2565 ในวาระที่ 1 นี้ได้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ